สัญญาณที่ชัดเจนเมื่อคุณเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง 1. ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลง ความเบื่อหน่ายเดิมๆกำลังหายไป มีเพื่อนใหม่เข้ามา และชีวิตกำลังพลิกผันอย่างไม่คาดคิด 2. คุณรู้สึกว่าคุณมีจุดประสงค์ คุณกำลังเติบโต และพลังที่หลับไหลกำลังถูกปลุกให้ตื่น 3. ความเป็นไปได้มาหาคุณ โอกาสใหม่และมิตรภาพใหม่กำลังปรากฏขึ้น พร้อมกับประสบการณ์ใหม่ๆ และความเป็นไปได้ในทุกสิ่งที่คุณต้องการ 4. ครอบครัวทางจิตวิญญาณกำลังรวมตัวกัน สมาชิกใหม่ของครอบครัวทางจิตวิญญาณกำลังเข้ามาในชีวิตคุณ และมอบประสบการณ์ใหม่และความสมบูรณ์แบบให้กับชีวิตของคุณ 5. พลังที่ละเอียดอ่อนของคุณกำลังเพิ่มขึ้น คุณกำลังรับมือกับการสั่นสะเทือนในทางบวก และพลังงานของคุณกำลังทำให้คุณเป็นจุดสนใจ 6. คุณเต็มไปด้วยความสุข คุณพร้อมจะรับมือกับทุกสิ่งรอบตัวคุณด้วยความสุข และมีความสุขในอารมณ์และสิ่งที่เกิดขึ้น ความสุขและพลังในชีวิตเพิ่มขึ้น และได้รับแรงบันดาลใจจากโลกแห่งจิตวิญญาณ 7. เปิดกว้างสู่จักรวาลด้วยความตั้งใจ คุณพร้อมที่จะต่อต้านและทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงในสิ่งที่คุณต้องการ ความสัมพันธ์กับจักรวาลมีความหลากหลายและเป็นไปได้ตามความเชื่อและประสบการณ์ของแต่ละบุคคล การเปิดใจและเชื่อฟังต่อสัญญาณที่เกิดขึ้น สามารถเป็นก้าวที่สำคัญในการสร้างชีวิตที่มีความสุขได้นะคะ